เล่ใช่มึงไม่ได้นั่งด่ากูในไฟใช่มึงว่าเฮียแต่แพ้เหมือนเดิมไอ้ทุเรศเอ้ย อย่า เสี่ยวจริงไอ้เฮียมึงอย่ามึงอย่าหาปากดีใส่คนอื่นเขานะเว้ยเข้าใจปะมึงเสี่ยวเว้ยน้องเข้าใจปะไอ้เด็กเฮีย
มันขับออกเมืองมันจะขับหนีมันจะ
ไอ้เฮียมึงหาจริงเว้ยไอ้หัวคุยไอ้เฮียหัวกรวก
เห็นปะน่ะ
ทุเรศ
ช่างมันเรื่องไอ้หลุยมึงไปดักจุดก่อนตอนเนี้ย
เสี่ยวจริงเว้ยมึงเสี่ยวจริงไอ้น้อง
ไอ้หมอไอ้ตาที่เอ๋อปะ
ไอ้เฮียไอ้เฮียขี้ข้าเก่า ไอ้ทุเรศมึงเสี่ยวจริงเว้ยเข้าใจป่ะมึงรู้ตัวป่ะว่ามึงเสี่ยวแค่ไหน ควรรู้ตัวเองนะเว้ยว่ามึงอ่ะความความทุเรศของมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงควรรู้ตัวเองเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาวัดไอ้เหี้ยหมาอานมึงควรรู้ตัวเองนะไอ้เหี้ยว่ามึงกากแค่ไหน กี่ทีกี่ทีก็แพ้ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยทำด่าแหมควายแหมทำแอคนะมึงไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศ ทำเป็นหล่อไอ้ควายทำเป็นพระเอกในหัวใจเธอไอ้เด็กเหี้ยอยากจะแอคสาวไอ้สัตว์ทำคุยสภาแอคสาวไอ้เด็กเหี้ยโดนเล่นห้าสิบใบไอ้เด็กเหี้ยนั่งหงอไอ้ควยมึงนี่ตลกจริงนะไอ้สัตว์แก๊งมึงเนี่ยไอ้เหี้ย สามประการแก๊งมึงนี่กูเดี๋ยวกูจะบอกนะหนึ่งเลยกากไอ้เหี้ยสองเลยทุเรศไอ้เหี้ยสามเสี่ยวไอ้สัตว์แก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ยขยะ รู้ตัวไปไอ้ควายกูด่ามึงอีกไอ้สัตว์
ไอ้บอยถ้าเกิด
มึงต้องเฝ้ากันนะ
มึงเอาแล้วฆ่าเลยนะ มึงออกมาแล้วฆ่าเลยนะ
ไม่ถึงนะลงเหล็กมันน่าจะออก
เจอพี่กูเจอกูเจอข้างบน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 
ยิ้มดิควายฮอแท็กเอสเยสยิ้มป่ะสมยิ้มป่ะยิ้มป่ะ ยิ้มป่ะไอ้ทุเรศไอ้หน้าเน่า ยิ้มเด็กตำรวจไล่ยิ้มเด็กควาย สุดท้ายถ้ากูเกมไปกูก็ทืบมึงได้เหมือนเดิมไปน้องเข้าใจป่ะรู้มือเข้าใจป่ะไอ้เด็กเหี้ย รู้มือเข้าใจป่ะไอ้ควายทำต่อนะไอ้สัตว์เวลากูเกมแล้วมึงก็ต่อยตำรวจเข้าคุกก็ทำต่อได้ไอ้เด็กเหี้ยเข้าใจป่ะทำต่อได้สัตว์ทำต่อได้ป่ะทำต่อนะน้องทำต่อนะน้องเข้าคุกทำต่อนะไอ้สัตว์กูชอบไอ้เหี้ยทำต่อก็ได้ป่ะไอ้สัตว์ โดนฮอไล่หลังคุกมาช่วยหน่อยดิเฮ้ยมึงฟังดิมึงช่วยกูก่อนดิเสาซี่
ไป
เสาซี่เสาซี่ช่วยหน่อยเสาซี่ช่วยหน่อย เนี่ยกูขับมาแล้วกูขับมาแล้วเนี่ยกูขับมาแล้ว เนี่ยฮอไล่กูเนี่ยเหมือนเนี่ย
มันไม่มีเครื่องเกมไม่ใช่หรอ
โดนตอนรอไล่นะ
ไปดักจุดก่อนเลย
มึงสู้ไหวไม่อีกไม่กี่นาทีไม่ใช่หรอ
ไปแล้ว
ไม่เออแล้วเออแล้ว
เออไม่ต้อง
มันอยู่เลยก็ตายหาได้น้องไม่เป็นไรได้เออแล้ว
เฮ้ยกลุ่มใหญ่อยู่ไหนวะกลุ่มใหญ่อยู่ไหนวะ แย่ตัว
พี่พี่เจพี่เจโดนไล่อยู่ไหนขับไปช่วยหน่อยขับไปช่วย
โดนฮอโดนฮอน้องโดนฮอ
เฮ้ยมันจะวิ่งหนีแล้วมันอยู่เนี่ย
มันจะหนีแล้ว
พี่พี่กำลังไปแล้วใกล้ถึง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 แล้วถึงแล้วถึงแล้วจะลง
เรามีคนดักใช่ปะ
ไหน
นี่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 เห็นก่อนไหมเห็นก่อนไหมข้างในข้างในข้างใน
งั้นกูลากเข้าเมืองนะกูลากเข้าเมืองนะศพอ่ะ
ใครที่ดักคนเดียวมึงก็ต้องไป
ตอนนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ไปเขาอาเทนา ปั๊มอาเทนาปั๊มอาเทนา
คือตอนนี้ไม่มีใครช่วยพี่ได้นอกจากพวกพวกผมในในโรงพยาบาล
ไม่พี่พี่เจสปล่อยเกมแล้วให้มันเป็นทะเลทรายพี่แล้วให้มันเข้าคุกเลยโปโลจัดการ
กูเข้าเมืองมาแล้วดิ
บอยเคลียร์ไหมเนี่ย
แต่งเยอะเลย
อะไรปะ
ฮอไม่ตามกูแล้วว่าหลุดแล้ว
มีตรงเหล็กเคลียร์นะไม่มีเลยผมดูแล้ว
เด็กบ้านเจอคนเดียวหรอ
โดพิวจ่าพิวจ่า
เมฆอยู่ป่ะไอ้เมฆเมฆอยู่ป่ะวะ
พิวจ่า
เบียมอยู่
เมฆเจอป่ะวะตรงนั้น
เราอยู่ไหมดับ
หวยละไอ้เหี้ย เมฆกูว่าตรงนั้นออก
พิวจ่าพิวจ่า
เลยพี่หนอนเดี๋ยวรออีกรออีกแป๊บนึงดิรอแป๊บนึง
ทำไร
มันไม่เท่ากันรอก่อนรอก่อน
ตำรวจทำอะไรวะ
บอสบอสไปเลยล่วงแล้วบอส
มาดีในอุโมงค์ในอุโมงค์
ตำรวจอยู่เมืองบนนะ
ไอ้บอลมึงได้ซ่อมปะ
หนึ่งมันล่องหนึ่งตั้งมันล่องหนึ่งมันล่องหนึ่ง
เฮ้ย ใครใครว่างมาค่ายทหารดิไอตัวตัวตึงตัวตึงมาค่ายทหารดิ
มามาปีศาจไป
ค่ายทหาร
หมดเลยล่วงหมดเลยล่วงหมด
ตัวตึงมาค่ายทหารดิ
ล่วงหมดล่วงหมด
มาปีศาจ ใครขับรถพี่อยู่อ่ะไอชุนเหรอ เฮ้ยคนที่เหลือดักจุดเหมือนเดิมนะ
เอ็มเราหลุดนะใครเจอบอก
ไอ้ดิไอ้เมฆจุดจุดที่มึงดักชื่อว่าอะไรนะ
แม่มึงไปช่วยไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อยค่ายทหาร
ค่ายทหารมึงฟังกูกลุ่มใหญ่มามันมันมีห้าหกเจ็ดคนเลยเอามาเอามาเอามาฟังกู
ไปเลยบอสกูบอกให้
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยมันมีเยอะมันมีเยอะไหวไหวเอามาเอามา
รีบไป
วันนี้ผมมาร้องแรปให้หูชินให้หูชา
ต้องไปเลย
ข้างในถูกปะ
เอามามันอยู่ในอุโมงค์เลยมันอยู่ในอุโมงค์เลยมึงฟังกู
โอเคใจเย็นใจเย็น
ค่ายทหารใช่ไหมค่ายทหารใช่ไหมอุโมงค์ค่ายทหารใช่ไหมใช่ใช่อุโมงค์ค่ายทหารไปเลย
กำลังขับไปกำลังขับไป
ที่ไหนแล้ว
โอ้โอ้โอ้ นั่งร้องไห้นะทำโดนกูด่าไอเด็กเหี้ย นั่งร้องไห้ป่ะไอสัตว์ไอทุเรศ ไม่ต้องด่ารับไม่ได้ป่ะมึงไอเด็กเหี้ย นั่งร้องห่มร้องไห้ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลควายกากเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไม่ได้ขนาดนั้นเรามาทั้ง
มึงใช่มึงไหมเนี่ยไอเหี้ยฟรี ไอเหี้ยฟรีในไฟใช่มึงป่ะไอทุเรศ เหี้ยตัวฟรีในไฟเนี่ยมึงไอเหี้ยกาก
ค่ายทหารนะอุโมงค์ค่ายทหาร ค่ายทหาร
กูเจอกูเจอกูเจอ
อันนี้เองเหรอเมฆ
เอ็มแปดล็อกรถเลยนะพี่
มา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 
เมฆเรายังเมฆ
ออกไปออกไปออกไปน้องจับนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ถึงแล้วนะ
มันมันอยู่ไหนกันแล้วนะพี่เกต
เมฆมึงมึงมึงโดนยิงยางป่ะเมฆ
มันล่วงแล้วจมที่ตกน้ำแล้ว
เอาเพื่อนเราไปคนหนึ่งนะ
อยู่ไหนพี่ตั้มมันอยู่ไหน
เราเจไปเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยวิชั่นดำใครตรงอีโควะตามกูเนี่ยใครเนี่ย
เป้ามัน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 เส้นมันเส้นเส้นที่มันวิ่งขับไปได้ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยมาช่วยกูดิ
แข่งดำใครวะ
เจอบีเอ็มเจอบีเอ็ม
ขับกลับมาขับกลับมามันไปมู่นู่นหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมันน่าจะมาเอากูนะ
ขอบ้านดีจีขอบ้านดีจี ขอบ้านดีจีบีเอ็มขอบ้านดีจีบีเอ็มขอบ้านดีจีบีเอ็ม จีบีเอ็ม
สวยสวยใครขับแท็กขาวมึงสวนเลนไปนี่น่ะแท็กวิชั่นขับแท็กขาวที่จะลงปะ
ศพเพื่อนอยู่บนบีเอ็ม
บ้านดีจีเออเอาดิชนดิ เอาแตก มันอยู่หน้าไอ้หน้าร้านสักแล้วเฮ้ยใครชนกูวะมึงตามไปโอ้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นตัดให้หน่อยดิใครอยู่อ่ะ
ช่วยพี่ตั้มดิกูรั่วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวความดันขึ้นมึงดึงดิ
ไม่ไม่หรอกไอ้แค่แกเดี๋ยวเบาหวานขึ้นดิพี่กูซวย
กำลังเข้าเมืองนะกำลัง
ตามทันตามทันใช่ไหมตามทันใช่ไหมผมทีมยางแตกนะ
รีวันพูดรีวัน
มันกำลังจะผ่านอีโก้แล้วใช่ไหม
อี
โก้เหรอ
อีโก้อีโก้อีโก้
ไอ้ดีมึง report เพื่อนไอ้ดีมันเอา
พูดต่อที่ไหนเลยพูดต่อเพื่อนต้องพูดต่อเพื่อน
พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆนะ
ร้านหน้ากาก
เอาให้ได้เอาให้ได้
ร้านหน้ากากร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
โอ้คุยอะไรมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยใครขับ
ปล่อยเหี้ยเฉินปัญญาอ่อนไปคนเดียวนะไอ้เหี้ยที่แหกปาก
ใครขับทีแปดวะพวกเราเนี่ยโง่เลย
มึงตรงมาเรื่อยๆก่อนถึงร้านร้านตัดผมก่อนถึงร้านตัดผมก่อนถึงร้านตัดผม
รถ บี เอ็ม ใช่ไหม บี เอ็ม ถูกไหม
บี เอ็ม บี เอ็ม ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆทางทางลงไอ้อยู่ใต้ใต้คดีวาไอ้ใต้สวนสนุกอ่ะ
เจอละเจอละเจอละ
สนุกใต้ใต้ใต้สวนสนุกใต้สวนสนุกฝั่งซ้ายสวนสนุกฝั่งซ้าย
ล่วงล่วง
เพื่อน
ไหนไหนน้องๆพี่ขอใส่โค้ดได้ไหมเฮดวินร้อยในแชทหน่อยได้บ้างน้องชายขอให้พี่ชื่นใจดิน้องชาย
เออตรงนั้นแหละ
แบบได้เฮดวินร้อยแบบรัวๆอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากเห็นว่ะน้องชาย
โอเคร้านอากาศร้านอากาศ
เห็นแล้วเห็นแล้วเลยร้านหน้ากากมาหน่อย
ชิว
เหี้ยแม่ง
ไหล
ไม่เอาปาก
ชิว ชิวน้องชาย
กลับเรา
คิดอะไรอยู่แล้ววันนี้
เหลือเหลือตัวเดียวนะเหลือตัวเดียว
วินร้อยอยู่ไหน
ใช่ไหมพี่ได้ขอบคุณ
เอาเข้าไปเฉย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อย่าอุ้มอยู่นะ ใครที่อุ้มจะชัวร์อุ้มไหมเหลือยี่สิบนาที
ฟังนะผมไล่เบลเลอร์ดำอยู่
ชิวน้องชายจริงๆพี่
ผับหน้าผับไปเลี้ยวไปหน้าผับเลี้ยวไปหน้าผับ
ไอ้ตรงตะข่ายเป็นไงบ้าง
หลุดหลุดหลุด
จริงน้องชายชิวไม่คิดอะไรน้องชาย
เพื่อนลงใช่ไหมนะที่ลงวอลไปอ่ะ
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนลงแต่ว่าเคลียร์
ได้หมดใช่ไหม
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
กูนะกับกูนะ ตอนนี้มีใครอุ้มอยู่เราอุ้มเยอะป่ะเราอุ้ม
ตอนเราเข่า
ได้ไหมสามได้ไหมสาม
ตอนเราอยู่เขาชิปเลยตอนเราอยู่เขาชิปเลย
ยี่สิบนาที
เรียวห่อนี่เออตอนไหนวะเนี่ยอุ้มนานแล้วนี่
สิบห้าแล้วมั้งเขากูยี่สิบอ่ะ
อุ้มไปเลยนะผมได้ศพแล้ววิว
จริงน้องชายบินร้อยน้องชาย
บางรามเอ๋ยนะบางราม
ตามอยู่เขาโคเคนครับ
เออเท่าไหร่นะพี่เวล
สิบห้าล็อกเต็มหกเต็ม
สิบห้า
วัวไปทำอะไรกันอ่ะบวกเหรอ
เมื่อกี้กูโดนไอ้เหี้ยมันมาเอากู
ก็วัวทำอะไรพี่
แต่มันโดนหมดแล้วตีบีเอ็มโดนหมดแล้ว
ได้ได้มาแล้วสี่ตัวเลย
เลยใช่ปะ
ได้บีเอ็มมาสี่ตัว
แกล้งบ้ามาท้าหนึ่งหนึ่งเหรอหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
ทำไมทำไมเฉินหลงถึงชอบเสียงดังอ๋อมีดีแค่เสียงครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าถ้าไม่เสียงถ้าไม่เสียงดังจะขายจุดไหน
แบงค์เลนกูเจอแบงค์เลน
เขาป้นอยู่เสือกไงอยากอยากให้พวกกูป้นไง
เฮ้ยแบงค์เลนเนี่ยบอสขับปะเจอแบงค์เลนนะกูเจออาอยู่ในบ้านแรงดำหน้าแรงดำหน้าแรงดำเฮ้ยแบงค์เลนหน้าแรงดำหลังแรงดำ
ฟังรีไวหน่อย
หลังแรงดำตรงยาวหลังแรงดำตรงยาว
ไปกำลังไป
เฮ้ยช่วยด้วยเมืองบนเพื่อนตำรวจไล่ไปร้อยเลย
ถ้าเคสนั้นเออ
กระดาษตรงแรงแดงเลย
ไอ้ศพพวกนี้
ประมาณร้อยประมาณร้อยสองร้อยคันตามพี่อยู่
ที่ไหนที่ไหน
เมืองบนเลยเมืองบนเลยปั๊มเมืองบนเลย
ไอ้ศพศพที่เรา
กำลังมุ่งหน้าไปอุโมงค์
ยังอุ้มกันอยู่กี่คนแล้วอ่ะ
ประมาณสี่ร้อย
ตำรวจเยอะมาก
สี่ร้อยคัน
ศพไอ้ศพศพไม่ห่อเลยนะ
ไฟห่อ
เลย
เฮ้ยใครใครขับเบลเลอร์ดำอุ้มอ่ะมีป้าใครขับเบลเลอร์ดำอุ้มมีป้า
เกมเกม
กูไงน้องกูไงน้อง
ที่ขับอยู่เส้นไหนที่โปโลขับอยู่ไหน
เดี๋ยว
แสดงว่าไม่ใช่พี่ละที่เจอแสดงว่าไม่ใช่พี่ละ
พี่ด้วงไล่อยู่ป่ะ
โปโลโปโลให้คนอื่นลงได้
วันนี้
ตามไม่ทันหมดน้อง
ระวังร้านด้วยนะเฮ้ยที่เหลือ
ขับเบลเลอร์อยู่ดำใช่ไหม
พี่ขับ
สี่นะสองสี่นะใครไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรกับเสาสี่เลย
ไม่ได้ทำอะไรกับเสาสี่อย่าให้คุกแตกเลย
ไอเทสลาพี่เป็นธนาคารใหญ่ใครอ่ะ
เปล่ากับเสาสี่นะ
เสาสี่ไม่ได้ทำอะไรกับเสาสี่เลย
เริ่มอุ้มแล้วไปเสาสี่เสาสี่
เขาเชียงนะ
ใช่เหรอตำรวจเขาเคนเยอะเหรอ
เฮ้ยถ้าตอนดักขาวได้ไหม
หน้าใครอ่ะ เงินเลยน้ำเงินน้ำเงินใครใกล้ไหม
อยู่อยู่อยู่แหลมน้ำเงินมา
แก
ตรงตรง
แก
กลางออกขวา
ไฮเวย์ไฮเวย์ตะแคงตามน้ำหลังสนอ
ไอ้ดำอยู่ป่ะพี่ตั้ม
ว่าว่าว่า
ไอ้ตัวเหี้ยหมึกมันข้างอีกแล้วมันจะถามมันถามผมว่ามันจะตีต่ออีกไหมมันถาม
เออมึงเอามาเลยมึงเอามาเลยมึงด่ามาเลยมึงเอามาเลยมึงเอามาเลย
มานี่มึงด่ามาเลย
มาเลยมึงด่า
มาอยู่แล้วผมเจอมา
ด่าทั้งทางอ่ะด่าทั้งทางอ่ะเอาให้มันบ้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอไอไอมอนไอมอนนักนักเลง FiveM อยู่กับกูเพื่อนนักเลง FiveM อยู่กับกูเพื่อน
อยู่นักเลง FiveM
อยู่กูด่าเนี่ยมันมันขอพูดมันขอพูดเนี่ยกูบอกว่าอยากพูดเดี๋ยวกูเอาควยเปิดปากให้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขอพูดหน่อย
เล่นไปเล่นมาเรื่องกัน
ลงมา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 เมือง
ออกขวา
ออกขวาไปที่ขุดไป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 ขุด
ตรงไปตรงไปมันแตกสามยางแล้วนะ เจอป่ะเจอป่ะ
เจอเจอเจอตรงไปตรงยาวเหล็กเหล็กเหล็ก
มีมาจาก
ได้ศพเยอะปะ
ยาขายยาเหล็กขายยาเหล็กขายยาเหล็ก
ได้มาเท่าไหร่นะ
ซ้ายไปทาง
เยอะอ่ะผมว่ารวมๆมันน่าจะเกือบสิบอยู่ละ
อยู่เส้นไปเรเบลล่าง
ไอ้อัพโปไอ้นี่
ขับรถเลยขับรถเลย
ไอ้อัพโปไอ้ที่
เจขับรถเลยระดำใช้ระดำ
เจ้เอ้ยพรุ่งนี้เช้าอากาศบริสุทธิ์อีกแล้วว่ะ
ตรงไปเรเบลล่างใช่ป่ะเจ
ล่างเบลล่าง
ไม่ใช่นี่อากาศกูเล่นไฟเดียวควยอย่างนิ่มเลยแกงแม่งโคตรกาก
เบื่อว่าไอ้เหี้ยอยากจะลง
เบลล่างเบล
ไปแท็กดำปะไป
มีมีใครอยากมีใครมีใครรถแรงมีใครรถแรงๆอยากอุ้มปืนไหม
มีเสาสี่มีใครอยู่ไหมเสาสี่มีใครอยู่ไหม
มีใครรถแรงๆอยากอุ้มปืนไหม
เสาสี่มีเพื่อนนะเสาสี่มีเพื่อน
มีเป้า
เคเคเคกำลังตำรวจไปประมาณห้าคัน
มาเลยเสาสี่
มันโดดน้ำนะทีละดำอ่ะ
ไฮเวย์นะ
พี่บอกเพื่อนด้วยพี่ขับรถเลยพี่บอกเพื่อนด้วย
พี่เจไม่สุดใช่ป่ะพี่เจไม่สุดใช่ป่ะ
เฮ้ยวิชั่นดำคันแรกสุดอ่ะวิชั่นดำคันแรกสุดคือมันนะนั่งสองเลยไม่ต้องแต่งแล้ว
พี่ตอนนี้ผมผมห่อเคสปืนอยู่ไม่มีใครจะเอาใช่ปะไม่มีใช่ปะ
สี่โปโลกับเสาสี่ราคา
ผมห่อแล้วนะพี่ประเด็น
ได้ได้เอามาได้เอามา
ไก่ตามบอกไงดิ
โอเคตัวปืนนะพี่ตัวปืนนะพี่นักเลง FiveM นะพี่อุ้ม
โปโลไอไอที่พี่ไอศพพี่ที่มันหนึ่งหนึ่งเก่งๆมีใครเนี่ย
อย่างนึง
ไอ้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 เหี้ยโลป่ะไอ้เหี้ยโลป่ะไอ้เหี้ยโลป่ะ
มันโดนกูเปิดไมค์ด่ามันจะมาขอพูดเนี่ยไอ้เหี้ยอะไร
เหมือนกันไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันนักเลง FiveM จัดอยากได้มันขอพูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาหน่อยเสาสี่
อยากพูดมากก็กลับเองบอกนะ
อะไรเนี่ย
เหี้ย
มามามาตลอดตลอด
พาลิสพาลิสพาลิส
โอเค
พูดอยากพูดมากใช่ไหมอันดับแรก
หลุดนะเพื่อนหลุดนะเสาสี่เพื่อนหลุดป่ะ
ให้เหี้ย
ยางเสาสี่
มึงฟังไอ้เจนกินว่าไงเจน
เพื่อนหลุดที่
เพื่อนหลุดไหมตอบเลย
ตามอยู่นะผมยังโดนตามอยู่ตอรอพี่กินอยู่ไหนกินอยู่ไหน
เล่นลายเดียวผมเลยแอบ
ผมกำลังไปผมกำลังไปอีก
เฮ้ยมีใครยังตามพวกมันอยู่ไหม
ไม่
โฟกัสกินหน่อย
อย่าอย่าวนมาเสาสี่นะไม่ได้แล้วนะตลอมันเยอะแล้วนะเสาสี่อ่ะมีแค่สามพัน
เราเยอะ ต้องออกนะช่วยไม่ไหวนะ
มันตัดได้แค่นั้นอ่ะตัดได้แค่นั้นแหละตัดได้แค่นั้น
แค่รอบนั้นแหละเอ้ยที่เหลือไม่ต้องไปตาม
ลามอุ้มไหม
ไอ้มีมีใครจะอุ้มไหมมีใครจะอุ้มไหมมีใครจะอุ้มไหมมีหนึ่งศพ
ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคน
ตอวข้างจัดเลยนะคุกอ่ะ คุกผมเฮ้ยคุกทำอะไรมา
หมดเลยใช่ไหม
ไม่ไหวยัง เยอะเกิน
สองยางแตกสอง
เฮ้ยเอาง่ายนะพี่ตอนนี้ไม่มีใครกลับคุกเลยเพื่อนไปไหนกันไม่รู้ว่ามีสามพันอะคุกอะ
อุ้มอยู่นะ
ใครใครอุ้มอยู่กดหน่อยดิกดกดกด
ไม่พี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 ่กิวพี่กิวของของรามรามรามเขาอุ้มอยู่พี่
โอเคโอเคเอ้ยขอคนหนึ่งไหมปืนมือว่างคนหนึ่งคนหนึ่ง
ไอ้ตึกตึกปูนใหญ่
อุ้มอยู่ไหมเส
เอ้ผมอุ้มเออไปแล้ว
เออแล้วใช่ไหมติม
เออแล้ว
ติมติมอยู่ไหนครับติมอยู่ไหน
ไอ้ติมอยู่ไหนติมติมอยู่ไหน
อยู่ค่ายทหารพี่
ปลาปลาอุ้มปลาปลา
ไอ้ปารีไอ้ไอ้ปารีมึงด่ามันดิบอกว่ากี่ร้องนี่กี่ร้องนี่โมหนากี่ร้องนี่กี่ร้องนี่
เต็ม
นะพี่
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่เคยที่พี่นัดเจอเองบ่อยอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้ชุดคุกคนหนึ่งเสาสี่
ผมไม่น่าจะรอดนะผมผมไม่น่าจะรอดนะ
ได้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 
โจมาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหนไปไปนี่ต่อเลย
ผมติดพี่แล้วผมติดอยู่ตรงอันเนี้ยอยู่ตรงที่ขุดหินนะพี่
ตรงโลมาฟรีฟรี
เฮ้ยที่ที่ตุที่ไอ้ที่ที่ขุดหินช่วยแซนหน่อยใคร
ลามฝากถามด้วยนะว่าเก่งกันจริงหรือเว้ยกันจริง
ไปไหนอ่ะ
เพื่อนบอกมีศพเพื่อนบอกมีศพ
เอ้ยผมผมส่งโลไปแล้วนะพี่รถผมติด
มันจะลงหน้าแลนด์กูได้ยินในบัส
จบแน่ปะไฟนี้จบปะ
เฮ้ยไปช่วยแซนหน่อยแซน
ได้
ดูไอ้ตอนตอนมีใครอุ้มอยู่บ้างอะดูดิบอกดิ
ปู
มันตามกูเต็มคาราเบลเลยสามคันมึงเอาปะ
แซนส่งมาหกศูนย์
ก็เกือบจบอยู่มั้งไฟเนี้ย
อยู่ไหนอาเจ
มันอยู่ทางออกส้มทางออกส้มเต็มคาราเบลเลย
เพื่อนมาเพื่อนมา
ไม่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 มันมันมึงฟังกูมันจะรวมมันจะรวมแลนฟ้ามันจะรวมแลนฟ้า มันจะหม่งไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่งเติมมันแป๊บหนึ่ง
เนี่ยมันอยู่
ส่งไปแล้วส่งไปแล้วด่วนด่วนด่วน
ฮัลโหลมันจะหม่งอะไรมัน
พี่กำลังไป
มันยังบอกอยู่เลยว่าจบนี่มันขอเล่นต่อไอ้เหี้ยหมึกซาซึมิอ่ะ
อยู่ปั๊มดีจี
มันบอกกับปารีสเหรอ
เออมันบอกผมว่ามึงจะเล่นต่อป่ะมึงจะเล่นต่อป่ะ
ได้เห็นขายยาแข่งจุดสิบป่ะข้างบนอ่ะได้อยู่ตรงนั้น
ไอ้หมึกไอ้หมึกไอ้หมึก
มันไม่เล่นหรอก
บอกมานะมึงมึงบอกมึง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 บอกมานะเอาป่ะมึงมึงถามเลยเอาเป้าเอาเป้าอีกร้อยใบเป้า
คนในแก๊งมึงยัง
ไม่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 ต้องไม่ต้องพูดเยอะมึง
ไปเลยมันพูดเอาช็อต
เดี๋ยวกูด่ามันป่ะมันอยู่ไหนเดี๋ยวกูด่ามันให้มันอยู่ไหน
มึงฟังนะเว้ยมึงฟังนะ
อยากด่าอยากด่าเหมือนกันอยากด่าเหมือนกัน
คินคินคินทำไมหมึกถึงอยากเล่นต่ออ๋อโกงตังแก๊งมาเยอะ
โอ้โห
เจ็บจริง
โอ้โห
ไอสัตว์แอคที่อะไรมาเนี่ย
เอ็ม ดี เอ็ม ดีไม่ใช่เสียไม่ได้นะ เอ็ม ดี สู้ไม่ได้
ฟังกูฟังกูมันไล่กูสี่คันตรงส้มตรงส้มตรงส้ม
เงินนั้นเงิน
ตรงส้มตรงส้มสี่คันสี่คัน
ไม่พี่รามแต่ ตามผมก่อน แต่มือกับมันฉลาดนะเว้ยเพราะว่ามันทำการกินนางแตกใช่ไหมแต่ว่ามันมันดึงเพื่อนการกินนางเข้า SMD แล้วมันก็เตะคนใน SMD ออกแล้วเดี๋ยวมันก็จะยึด
น่ะน่ะ
แก๊ง
อ่ะน่ะ
จะเปลี่ยนชื่อแก๊ง
ตอนตอนตอนคุยตอนคุยพูดพูดเจ้าเจ้าเจ้าพอแพ้บอกอ๋อผมไม่ใช่หัวแก๊งว้ายหวานเจี๊ยบ
ว้ายหวานเจี๊ยบ ว้ายหวานเจี๊ยบเนี่ย
เก็ตตลอดขึ้นปั๊มดีจี
เอาความจริงมาพูดทำไม
ไอ้คินว่าว้ายหวานเจี๊ยบ
มาช่วยแฟนแฟน
แฟนอยู่ไหนพี่มาแล้วอ่ะไม่เจอ
เคน
ส้มเนี่ย
กำลัง
มันมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงซ่อมไฟตรงข้างแลนแดงอ่ะ มันอยู่กันประมาณสี่ห้าคันอ่ะ
ไอ้กูกูขอ reset ได้พอดิ
เออฮัลโหลกูจะเออแล้วแปดนาที
เนี่ย
ตั้มหน่อยฟังพี่ตั้มหน่อย
ใครอุ้มอยู่บ้างขอกดมาทีนึง
ไปปั๊ม
ผมอยู่งัดบ้านแลนดำผมอยู่งัดบ้านแลนดำ
เคสใหม่นะเคสใหม่
ไอ้เคสใหม่เคสเก่ากดเลยกดดิกดดิ
ไอเจมึงอยู่ไหนเนี่ย
น้อยนะเนี่ยเพื่อนเราอยู่ไหนหมดเพื่อนเราอยู่สองสี่กันหมดใช่ปะ
กูแตกสองนะอยู่ตรงฟาร์มข้าวคอกหมู
พี่เมโลแตกแล้วพี่แตกสิบรอบ
ช่วยช่วยเมโลดิ
เหลืออีกแปดแปดนาที
ช่วยเมโลหน่อยช่วยเมโลหน่อย
ข้าวฟาร์มนมฟาร์มนม
อยู่หลังกูปะเนี่ย
ไปเดี๋ยวพี่ไป
ฟาร์มนมฟาร์มนม
เราไปช่วยนะพี่แม่
โคบใช่ไหม
ไอ้แฟนมึงมึงก็ให้มันพูดดิมึงให้มันพูดทำไมอ่ะ
อยู่ข้าวอ่ะเฮีย
เออมึงให้มันมัน
พี่เจเป็นไงบ้างพี่เจ
ขอรถเทศหน่อยขอรถเทศหน่อย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันตามไม่เฉยไม่โดน
โอเคโอเค
เป็นฮัลโหลมึงฟังนะมันมีคนที่ติดในคุกด้วยนะเว้ยตอนตอนที่เรานัวตรงเสาสี่อ่ะมันมีคนติดในคุกนะสองสามคนอ่ะจะเหินเข้าไปเอาไหม
กูหลุดแล้ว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 
ไปเอาดิมันอยู่ในคุกสองสามคนก็ไปเอาดิ
กูหลุดนะกูหลุด
นี่ใครมีไม้อะมามาที่
รีวายเดี๋ยวผมเข้าไปรีวาย
บังไปเดี๋ยวผมเข้าไปรีวายผมมีไม้มีปืน
ที่ไหนที่ไหน
ผมเข้าไปปะ
รีไวเลือกคนไปเลย
ไปไปให้หมดนะไปไอรีไวต้องนำเข้าไปนะถ้าถ้าจะเข้า
รวมตรงจุดจุดเขา
พออยู่ไหน
ได้ได้ผม
มามาผมมาแล้วรีวายผมมาแล้ว
พออยู่ไหนน้อง
กูเออแรงงุ่นเฮ้ยเหลือห้าทีเองของกูอะ
เทล่าดำ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เซฟคุกมึงมึงพร้อมใช่ป่ะเพื่อนนั้นผบอ่ะ
กูกูขอกูขอคนนึงมาอุ้มอุ้มศพกูหน่อยกูไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แล้วมันมั่วแล้วอยู่ไหน
สองคัน
ไอ้ตั้มอยู่ไหนตั้มเดี๋ยวกูอุ้มให้มา
ตามมากินมาเมืองบนมาเมืองบน
อะไรมา
อยู่ไหนจะโดนอะไรอยู่ไหน
แรงงุ่นแรงงุ่นเลย
ยื้อไว้ยื้อไว้
ตำรวจมางัดบ้านแลนดำนะตำรวจมารองัดบ้านแลนดำ
ไม่ได้พี่ศพจะเอ๋อศพมันจะเอ๋อห้านาทีไปช่วยไปช่วย
ยื้อหน่อยเร็วยื้อหน่อย
ช่วยเร็วต้องไปช่วยเร็ว
เขาหน่อย
อยู่เพื่อนอยู่
ไป
ไอ้วิวทำได้วิวทำได้วิวทำได้
กินอยู่ไหนแล้ว
เพื่อนชิวชิวเพื่อน
ได้ปะปุ้ย
อยู่ทางคอกหมูแซดตั้ม
มามึงมาตัดไม้
กูเออมาวิ่งเส้นหลักได้ป่ะทางเส้นค่ายทหารวิ่งเส้นหลักกำลังจะออกไปเส้นหลัก
มาแล้วมาแล้วสวนมาสวนมาอยู่ตรงปั๊มน้ำมันบ้านน้ำเพชรเก่าแล้วอยู่บ้านน้ำเพชรเก่าแล้ว
ตำรวจอยู่ปั๊มดีจีตำรวจอยู่ปั๊มดีจี
เดี๋ยว
ไหนพี่เวล
อุ้ยตำรวจอยู่หน้าทะเลทรายเต็มเลย
ส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อย
มาที่บอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวนสวนแล้วอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นปกตินะปกตินะ
ใช่ใช่
ๆวิจารณ์ข่าวนะ
สีแดง
วนอยู่แตกสามแล้ว
ใครเนี่ยวิชั่นดำน่ะ